Action
ครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับ เนี่ยรายงานนะครับ ดูสภาพทั่วๆไปนะฮะจากตอนแรกน้ำตรงนี้สูงได้ประมาณสัก1 เมตรนะครับ
นี่ครับลอยครับ นี่ครับลาดวิน้ำครับของเก่าโบราณครับ
ของร้านของเก่าโบราณนี้ น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าประมาณสัก20 ปีครับ
ก็ประมาณ50ได้แหละครับ ผมว่า
ดู รอยน้ำจากกำแพงผนังนะฮะ ประมาณสัก1 เมตรแล้วยังไม่ได้วัดจากระดับน้ำที่อยู่ในใต้เท้าเรานะครับ ประมาณสัก10 เมตร
10 เซนครับ10 เซนครับไม่หน่วยเป็นเซนครับมันหน่วยเป็นเมตรครับ
ผมพูดผิดผมผิดตรงไหนครับ
มันน่าจะเกินแล้วล่ะ
ฮะวัดจากระดับน้ำที่เท้านะฮะประมาณสัก10 เซนนะครับ ได้ครับ เราจะเดินไปดูกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับ
คุณพี่ครับ
โอ้เดี๋ยวหมดเดี๋ยวผมกินให้ครับ
โหแม่งเกณฑ์ว่ะ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวเทวดาเกิดมารวยครับ ใช่ไหมครับโอ้โหโล่งโจ้งเลยครับ
ส่วนตอนนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อร้านแล้วนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเทวดาพามาจนครับ
เป็น <laughs> แม่งโคตรขำเลยครับโอ้โหนี่ครับเห็นไหม
ตอนนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดปทุมธานี ชื่อร้านป้าสงกรานต์วันมี
ก็กลายเป็น
สุดาจารย์
นี่ครับถึงซอยคลองสี่ 55นะครับ สภาพโดยทั่วไปนะครับนี่คือศาลาหน้าบ้านผมครับ แม่งจมครับเกือบมิดเลยครับ คุณพี่ครับเอาอาเจกูมาแดกมาครับพี่โคล่ากูครับ เกือบแม่นครับเกือบโดนอ่ะ นี่ครับ รถไฟในบ้านของผม
อายุไม่ต่ำกว่า100 ปีครับ
ครับ
ต่อไปนี้เราจะถึงบ้านของช่างภาพนะครับเราจะลงไปวัดน้ำข้างล่างกันครับ
กำนันอดิเรกอุทยานิน
อ๋อเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ผมคว้าแชมป์ ในระดับประถมมาครับตอนนี้ผมอยู่ป.6 ครับ
คุณละนายถือโทรศัพท์ให้ผมหน่อยครับ
คุณทำอะไรครับเนี่ย
ตรงเกงเงินครับเดี๋ยวเปียกครับ
อ๋อ ผมลืมไปครับระดับน้ำในบ้านคุณนี่ประมาณสัก น่าจะประมาณ40 เมตรได้จากเริ่มต้นนะฮะ40 เมตรกว่า
ไม่ใช่40 เมตรครับ40 เซนครับ
ๆอ๋อผมพูดผิดอีกแล้วครับผมขอโทษครับจะได้สักประมาณ40 เซน จาก
เหม็นเหี้ยอะไร
ระดับตอนแรกที่ยังไม่ได้วัดนะ
นี่ครับเอากล้องกูมา
ที่จะประมาณสัก
แล้วไฟดูดนะครับ
ไม่กลัวตายครับผมโดนดูดมาเยอะแล้วครับ
ล้างหน่อยครับล้าง โอ้ไม่ค่อยเห็นเลยว่ะ
ระดับน้ำในที่นี้ก็ประมาณ
มึงจะยกทำไมครับ
46 เซน
เซนติเมตรครับ
ครับ
จะประมาณ เลยเข่าผมมาหน่อยนะ เอาผมมันเตี้ยเลยครับเรื่อง
ถ้าว่าคุณได้ข้ามไปบ้านผมคุณจะรู้มันลึกขนาดไหนครับ
อกครับ
ที่บ้านผมไม่ลึกครับประมาณนี้
ก็แค่จมูกเองนะ โอ้แม่งลื่นชิบหายเลยวันนี้
จบข่าวเนี่ย นิวถ่ายภาพเนี่ยรายงาน